โดยปกติแล้วเท่าที่ผมเคยเจอมานะครับเทรดเดอร์ส่วนมากมักจะทำการเทรดใน time frame เดียว หรือว่าเทรดหน้าเดียว แล้วก็ดูการวิเคราะห์ราคาว่าเราจะทำการเข้าตรงจุดไหน จริงๆการเทรดเพียงหน้าเดียวหรือ time frame เดียวสกรีนเดียวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรนะครับ เพราะว่าความจริงแล้วถ้าพูดกันตรงๆเนี่ย เอ็ม เอ็ม แล้วก็วินัยในการเทรดเนี่ยมันมักจะมีผลมากกว่าครับว่าคุณจะเป็นผู้ชนะในตลาด หรือผู้แพ้ในตลาด แต่ถ้าเกิดในคลิปนี้ผมบอกคุณว่าแบบนี้เลยครับ วันนี้ผมจะเอาวิธีการเทรด Multi Time Frame มาสอนทุกคนครับ หมายความว่าเราจะใช้ Time Frame ที่ใช้ในการวิเคราะห์ เพื่อหาจุดเข้าที่ดีที่สุดเนี่ยหลายๆ Time Frame พร้อมกัน ซึ่ง Condition หรือว่าเงื่อนไขในการเข้าเล่นเนี่ยจะต้องตรงกัน ซึ่งเราจะยึดใน Time Frame ใหญ่รองลงมาเป็น Time Frame กลาง แล้วก็ Time Frame ย่อย เพื่อหาจุดเข้าที่ดีที่สุด และมันจะเป็นจุด sniper ที่แม่นยำที่สุดมากๆในการเข้าครับ เพราะอะไรผมถึงพูดแบบนั้นครับ จะเกิดอะไรขึ้นลองคิดดูครับ ถ้าเกิดว่าเราเทรดในหน้าจอเดียวหรือ time frame เดียวเนี่ย และเงื่อนไขในตลาดมันเปลี่ยนไปจนที่คุณไม่สามารถอธิบายได้ครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเจอเหตุการณ์นี้บ่อยๆ ยกตัวอย่างเช่นเรามีทฤษฎีในใจแล้วว่าจะเทรดแบบไหน แต่อยู่ดีๆครับ ตลาดมันก็เปลี่ยนไปโดยที่เราไม่รู้เลยว่า เฮ้ย แล้วทฤษฎีที่เราคิดมาเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ เพราะความจริงแล้วตลาดมันมีความซับซ้อนกว่านั้นครับ แม้แต่ indicator ที่ดีที่สุดในโลกที่คนยอมรับแล้วก็ใช้กันเนี่ย มันก็ยังไม่สามารถทำงานได้ตลอดเวลาและทุกสภาพตลาดหรือทุก time frame เลยครับ เดี๋ยวผมจะลองมายกตัวอย่างให้ทุกคนฟังเองครับ ครับ ก็สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ORC Crypto กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับ เมื่อตอนต้นคลิปเลย ใครที่กดเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าทุกคนจะได้ไอเดียใหม่ๆ กลับไปจากคลิปนี้อย่างแน่นอนครับ เพราะผมเชื่อว่าเทรดเดอร์ส่วนมาก หรือว่าหลายๆคนที่ยังทำการเทรดในตลาดเนี่ย เวลาที่จะทำการเทรดนะครับ ก็มักที่จะเปิดสลับ time frame ใช่ไหมครับ เช่น สมมติเราเปิด time frame สอง ชั่วโมง สลับไปเป็น สี่ หรือว่าสลับไปเป็น time frame day แต่สิ่งที่ผมจะนำมาสอนวันนี้มันคือการดูใน time frame พร้อมๆกันครับ แล้วทำการเทรดไปพร้อมๆกัน โดยเงื่อนไขในแต่ละ time frame นั้นมันจะต้องสอดคล้องกัน ชักเริ่มน่าสนใจขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงเนี่ย เราลองไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ก่อนที่จะไปรับชมกันผมรบกวนเวลาเพื่อนๆสักครู่ได้ไหมครับ อย่าเพิ่งกดข้ามได้ไหมครับ วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำครับ เพราะวันนี้ ORC Crypto มีเงินรางวัลมาแจกจริงๆ มูลค่ารวมทั้งหมด เก้าพัน บาท ซึ่งสามารถรับได้ทุกคน และทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่สามารถรับได้จริงๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ORC Crypto ได้ collab กับ Bing𝕏 นะครับ แพลตฟอร์มกระดานเทรดที่มีการเทรดสินทรัพย์ทุกอย่างบนโลก ไม่ว่าจะเป็นหุ้น crypto Forex ทอง น้ำมัน สินค้าโภคภัณฑ์มีทุกอย่างนะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครใช้งานสามารถคลิกสมัครลิงก์ใต้คลิปนี้ก่อนที่เขียนว่าเลขหนึ่งสมัครใช้งานนะครับ หลังจากสมัครแล้วให้คลิกที่เลขสองครับ จะมาเจอหน้านี้ หน้านี้คือหน้าที่ทุกคนจะกดเข้ามารับเงินรางวัลที่ผมบอกนะครับ ซึ่งสูงสุดถึง เก้าพัน บาท และทุกคนสามารถรับได้จริงๆนะครับ กิจกรรมนี้มีระยะเวลาสิ้นสุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นเนาะ ยี่สิบเอ็ด day นะครับ เรามาดูกันนะครับ เก้าพัน บาทที่ผมบอกจะรับยังไง ขั้นตอนแรกหลังจากที่สมัครเสร็จนะครับ ให้ทุกคนล็อกอินเข้าตัว Bing𝕏 ก่อนนะครับ แล้วค่อยกดลิงก์ในหัวข้อที่สอง มันจะลิงก์มาหน้านี้เนาะ ถ้าเกิดใครมาถึงแล้วมันขึ้นว่าลงทะเบียนอยู่แบบนี้แสดงว่ายังไม่ได้ล็อกอินนะครับ ก็ล็อกอินก่อน แต่ต้องสมัครผ่านลิงก์ของช่อง ORC Crypto เท่านั้นนะครับ เพราะมันจะลิงก์กันเนาะ แค่เพื่อนๆทำการ เค วาย ซี ก็รับไปเลยครับ ยี่สิบ ยู เอส ดี ที และฝากเงินเข้ามา หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที ก็รับไปอีก ยี่สิบ ยู เอส ดี ที เลยครับ และก็มีกิจกรรมที่ให้เพื่อนๆทำตามตรงจุดนี้ ซึ่งรวมแล้วทั้งหมด เก้าพัน บาท และมันไม่ยากเลยนะครับ มันไม่ยากจริงๆ ซึ่งผมจะบอกว่าถ้าเกิดใครที่สมัครแล้วเนี่ย เพียงแค่ เค วาย ซี แล้วรับโบนัสไป โบนัสตรงนี้สามารถนำไปใช้เทรดได้จริงๆเลย เพื่อนๆเทรดจริงได้กำไรถอนออกมาได้จริงๆเลยครับ เพียงแต่ว่าเพื่อนๆจะไม่สามารถถอนโบนัสพวกนี้โดยตรงได้ แต่เป็นเงินจริงๆที่ให้เพื่อนๆเอาไปเทรดอะไรก็ได้เลย และถ้าได้กำไรก็ถอนได้เลย ดังนั้นกิจกรรมตรงนี้อยากแนะนำทุกคนจริงๆครับ มีระยะเวลาจำกัด ยังไงใครที่จะร่วมกิจกรรมก็สมัคร และก็สามารถมาร่วมกิจกรรมตามลิงก์นี้ได้เลย แจกง่ายแจกจริง ORC Crypto ยืนยันครับ ยังไงผมก็ฝาก Bing𝕏 ไว้ด้วยนะครับ
อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าประเด็นคือความจริงแล้วตลาดมันมีความซับซ้อนกว่านั้นครับ ยกตัวอย่างก็คือในตรงนี้นะครับทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมครับ ตรงจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูตาม indicator ที่เป็น trend following นะครับก็จะบอกให้เราทำการซื้อนะครับเห็นไหมหลังจากตัดขึ้นนะครับมันก็จะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเรามองอีกภาพหนึ่งครับเรามาดู indicator จำพวก oscillator ครับที่อยู่ด้านล่าง ก็จะเห็นว่ามันมีแต่จุดตรงนี้นะครับก็ overbought overbought คือแรงซื้อมากเกินไปมากเกินไป ดังนั้นจุดนี้คุณควรจะขายใช่หรือไม่ ลองมาดูในฝั่งของขาลงกันบ้างครับ ขาลงทำการลงมายาวๆนะครับ indicator ตาม trend following ก็ตัดลงมา แล้วก็วิ่งต่ำกว่าศูนย์มาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเรามาดู indicator ในส่วนของ oscillator ก็จะเจอว่ามัน oversold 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 ซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ ถ้า oversold แบบนี้นั่นหมายความว่าเราจะต้องทำการซื้อ นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ใช่หรือไม่ครับ key หลักก็คือว่ายกตัวอย่างเช่นเคสนี้ครับ ถ้าเกิดตลาดเนี่ยกำลังทำเป็นเทรนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ขาลงหรือเทรนด์ขาขึ้นก็ตามแต่ indicator ที่เหมาะสมที่สุดที่เราจะเอาไว้ใช้ในการดูเทรนด์นั่นก็คือ indicator จำพวก trend following ครับ หรือว่า indicator ที่เอาไว้ ident ว่าเทรนด์ตอนนั้นมันเป็นเทรนด์อะไร ส่วนถ้าตลาดมันมีการทำ ranging market หรือว่าอาจจะเป็นการทำ sideway นะครับในกรอบเวลาสั้นๆ เล็กๆ แบบนี้ indicator ที่เหมาะสมที่สุดที่จะเอาไว้เล่นแบบสวิงก็คือว่าการที่ราคามันอาจจะกำลังทำฐานเนี่ยทำ base เนี่ยมันก็ควรจะเป็น indicator จำพวก oscillator นั่นเองครับ ดังนั้นเราก็ไม่ควรที่จะเอา indicator ที่เป็น trend following มาเล่นในช่วงนี้เพื่อนๆนึกภาพออกไหมครับ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมจึงมีการเกิดระบบนี้ขึ้นมา ระบบนี้เราเรียกว่า Elder Triple Screen System ครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะได้มาเรียนรู้กันในวันนี้ครับ จริงๆ ระบบนี้นะครับมีการคิดริเริ่มแล้วก็ใช้มาเป็นเวลานานแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาใช้ในยุคนี้เนาะ แล้วก็เริ่มมาตั้งแต่การขายหุ้นตั้งแต่สมัยเก่าๆนะครับ หลังจากนั้นผู้คนก็นำไปใช้เป็นจำนวนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เล่น Forex ในอดีตที่ผ่านมาจนมาถึงปัจจุบันนะครับ ก็คือการเทรด crypto หรือสินทรัพย์ทางเลือกอื่นๆ ในโลกปัจจุบันนะครับ แล้วคำถามคือว่าตัว Triple Screen เนี่ยมันคืออะไรนะครับ บนพื้นฐานแล้วนะครับ ผมต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าเจ้าตัว Triple Screen เนี่ยมันคือการเล่นที่อยู่บนพื้นฐานที่เรียกว่า Trend Following ครับ แต่ลักษณะสำคัญของมันคือ เราจะต้องทำการวิเคราะห์ในหลาย ๆ time frame พร้อมกัน เพื่อหาจุดเข้าที่ดีที่สุด อาจจะเป็นจากการสร้างฐาน หรืออาจจะเป็นจากการ pullback หรืออาจจะเป็นการหาตัว price action เพื่อทำการเข้าเป็นต้นครับ ดังนั้นเราจะต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่า ถ้าเกิดว่าเราจะทำการเล่นแบบนี้ เราจะต้องมีกฎที่เราต้องยึดถือเพื่อที่จะใช้ทำการเทรดแบบนี้อะไรบ้างครับ มาดูกันครับ สิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำการวิเคราะห์ และก็ทำการดูให้มันสอดคล้องกันเลยนะครับ นั่นคือสัญญาณจาก time frame ที่แตกต่างกันนั้น มันจะต้องสอดคล้องหรือเหมือนกันครับ สมมติในที่นี้ผมขอยกตัวอย่างเป็นเจ้าตัว ยู เอส ดี จับคู่กับ ที เอช บี แล้วกันนะครับ ดอลลาร์สหรัฐจับคู่กับเงินบาท สัญญาณที่เกิดจาก time frame ที่แตกต่างกันจะต้องสอดคล้องกัน เรามาดูครับ หลังจากเลือกสินทรัพย์แล้วเหมือนที่ผมบอกให้ทำการเลือก time frame ต่อครับ time frame ที่เราจะใช้เราจะทำการเลือกอย่างไร ผมจะสอนทุกคนเองครับ โดยปกติแล้วเทรดเดอร์ที่เทรดระบบนี้ จะทำการเลือก time frame โดยอาศัย time frame ratio ครับ ซึ่งจะอยู่ที่ สามถึงห้า มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าการลดลงของ time frame สูงสุด เมื่อเทียบกันกับ time frame ที่ต่ำลงมา จะอยู่ที่ สามถึงห้า เท่า และก็ลดลงมาเรื่อยๆ จนถึง time frame ที่ต่ำที่สุด ผมเชื่อว่าพูดแบบนี้ยังไงก็งงครับ มาดูกันเลยครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยจะทำการเทรดแบบ triple screen หรือว่า triple time frame หรือ multi time frame อะไรก็ตามที่ผมพูดเนี่ยนะครับ อันดับหนึ่งครับ ถ้าผมเลือกที่จะดูในระดับ time frame weekly นั่นคือถ้าเราใช้ time frame weekly ที่ใหญ่ที่สุดในการวิเคราะห์เพื่อดูทิศทางของเทรดนะครับ หลังจากนั้นเราจะต้องเอา ห้า มาหารครับ เราก็จะได้เป็น time frame ที่ สอง นั่นคือ time frame day time frame day เราจะเอาไว้ใช้เพื่อดู tactical chart นะครับ หรือว่าพูดง่ายๆคือใช้วิเคราะห์เทคนิคต่างๆใน time frame day ครับ และ time frame สุดท้าย time frame ที่เราจะใช้ นั่นก็คือ time frame สี่ ชั่วโมงครับ time frame สี่ ชั่วโมงเราจะเรียกว่า executional chart นะครับ ก็คือเป็น time frame ที่เราจะทำการลงมือในการเทรดนั่นเอง ตามกฎนี้แล้วนะครับ หากไม่มี time frame ที่ตรงตัวแบบเป๊ะๆเนี่ย สามารถใช้ time frame ใกล้เคียงได้ครับ และนั่นก็เป็นเพียงตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมาให้ดูนะครับ ว่าถ้าเกิดเราต้องการจะถือ position แบบยาวๆเนี่ย เราจะต้องใช้ time frame ไหนบ้าง ทีนี้ผมจะลองมายกตัวอย่างให้ดูแบบอื่นกันบ้างครับ เริ่มมาจากที่แบบเป็น position trading ก่อน หากคุณเป็นเทรดเดอร์ที่เน้นถือยาวแล้วก็จับจังหวะการเข้าดีๆเนี่ย position trading จะเป็นเซตที่เหมาะกับคุณที่สุดครับ ในทางกลับกัน ถ้าคุณเป็นคนที่ถือสั้น แล้วก็ต้องการที่จะทำ day trade ดังนั้นเซต day trading จึงเป็นเซตที่เหมาะกับคุณที่สุดครับ เราเรียนรู้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราจะทำการเปิด time frame อย่างไร เวลาที่เราทำการเทรด ทีนี้มาดูกันต่อครับว่า แล้วเราจะทำการอ่านหรือทำความเข้าใจกับ time frame ที่เราเปิดขึ้นมานั้นได้อย่างไรมาฟังกันครับ ผมเชื่อว่าเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ที่ดูคลิปนี้ไม่ได้เป็นคนที่เทรดเพียงสินทรัพย์เดียวแน่ๆครับ และก็ยังปวดหัวกับการที่จะต้องคอยสลับใช้หลายๆ Exchange หรือหลายๆโบรกเกอร์ไปมา วันนี้ปัญหานี้ได้จบลงแล้วครับ เพราะ Bing𝕏 แพลตฟอร์มระดับโลกที่จะรวมการเทรดหุ้น crypto Forex ทอง น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ รวมถึง index ต่างๆ อย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ หรือตลาดจีน รวมกันไว้ในแพลตฟอร์มเดียวเลยครับ Bing𝕏 ได้รับความน่าเชื่อถือระดับโลกมาอย่างยาวนาน ORC Crypto ไว้ใจทุกคนก็วางใจได้เลยครับ หากต้องการใช้งานให้คลิกสมัครใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เพราะถ้าสมัครจากช่องของเราแล้ว มีข้อสงสัยใดๆ และเข้ากลุ่ม Discord เพื่อนๆทุกคนสามารถพิมพ์มาถามได้เลย จะมีทีมงาน Bing𝕏 แล้วก็ผมคอยตอบอยู่ในนั้นตลอดนะครับ เรามาเริ่มต้นจาก time frame ที่ใหญ่ที่สุดก่อนเลยนะครับ ในที่นี้ผมจะเล่นแบบ swing trade ดังนั้นผมจะใช้ time frame day คือ time frame ที่ใหญ่ที่สุด ในอดีตระบบนี้ส่วนมากแล้วเวลาที่เราเอาไว้ใช้ดูตัวเจ้าตัว trend following ที่ผมบอกนะครับ คนส่วนมากเนี่ยก็จะใช้ตัว เอ็ม เอ ซี ดี หรือว่า เอ็ม เอ ซี ดี นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าเป็นของบ้านเราเนี่ยเขาก็จะใช้ตัว ซี ดี ซี Action Zone นะครับ ซึ่งเป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้ดู trend following ได้ของลุงโฉลกนั่นเอง แต่ว่าในปัจจุบันครับ มันก็มี indicator ต่างๆ ที่ทำงานได้ดีกว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งสามารถทำงานได้ในบริบทที่คล้ายๆกันเลย หรือบางทีเนี่ยอาจจะดีเทียบเท่ากัน หรือบางครั้งอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นผมจะไม่ขอใช้ตัว เอ็ม เอ ซี ดี แล้วกันนะครับ ซึ่งผมจะใช้ตัว เอช เอ็ม เอ เข้ามาแทนครับ หรือว่าตัว Halt นั่นเอง ก็ให้ทุกคนคลิกที่ Halt ไปเลยครับ อันนี้คือวิธีของผมนะครับ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยจะใช้อันไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องใช้แบบผมเนาะ หลังจากคลิกที่ Halt แล้วนะครับ ก็ตั้งค่าให้มันในที่นี้ผมจะตั้งไป หนึ่งร้อย แล้วก็เปิดเจ้าตัวเส้นขึ้นมาหน่อยครับ ให้มันมีสีมองสีได้ชัดๆนะครับ เพื่อดู direction ของเทรนใน time frame ที่ใหญ่ๆนั่นเอง ต่อมาเราจะสวิตช์มาที่ time frame ระดับกลางครับ ก็คือ time frame สี่ ชั่วโมง ใครนะครับที่สามารถคลิกตัว Layout และปรับแบบนี้ได้นะครับ ก็สามารถที่จะปรับได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่สามารถคลิก Layout แบบผมในการปรับแบบนี้ได้นะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยใช้ Layout เดิม แต่มากดเปลี่ยน Time Frame ที่ สี่ ชั่วโมงตรงนี้แทน แต่ในที่นี้นะครับผมจะ split layout ออกมานะครับให้เป็นแบบนี้เลย ก็คือเลือกให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ ผมปรับให้เป็นโอเค เดียวกันก่อนนะครับ หลังจากนั้นครับอย่างที่บอกว่าถ้าใน time frame ใหญ่ผมใช้ Hall ไปแล้วใช่ไหมครับ ต่อมามาสู่ time frame กลางครับ ผมก็จะปรับมาที่ สี่ ชั่วโมง indicator ที่ผมจะใช้นั่นก็คือเจ้า อาร์ เอส ไอ นั่นเองครับ อ่ากดเข้ามาได้เลยครับ อาร์ เอส ไอ แล้วก็ทำการตั้งค่าครับ เราจะใช้เส้น อาร์ เอส ไอ อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ค่า ห้าสิบ ไว้เฉยๆครับ เพื่อดูว่าจุดตรงนั้นเนี่ยมันโอเคหรือไม่ที่เราจะทำการเข้าเล่นนะครับ ดังนั้นตัวอื่นที่ไม่จำเป็นต้องใช้ก็หลีดไปนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับคำถามคือแล้วใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย ผมใช้ อาร์ เอส ไอ เพื่อทำอะไร เพื่อดูครับว่าในจุดที่ผมจะเข้าหรือจุด execute เนี่ยใน time frame ที่เล็กกว่าอย่าง หนึ่ง ชั่วโมง จุดตรงนั้นเนี่ย อาร์ เอส ไอ มันยืนอยู่เหนือ ห้าสิบ ได้หรือไม่ ถ้าผมต้องการจะเข้าใน time frame ที่เล็กที่สุด คือ time frame หนึ่ง ชั่วโมงในภาพออกไหมครับ ถ้าผมใช้ time frame day ต่อมาอันกลางก็คือ สี่ และอันเล็กสุดก็คือ หนึ่ง นั่นเองถูกไหมครับ ต่อมาเรามาดูใน time frame ที่เล็กๆ อย่าง หนึ่ง ชั่วโมงกันบ้างครับ time frame เล็กๆ อย่าง หนึ่ง ชั่วโมงก็คือตรงนี้เลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการเซฟเจ้าตัว Hall ไปก่อนนะครับ โอเค ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงคำถามคือ ผมดูอะไรใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงครับคำตอบก็คือว่าผมจะทำการดู price action หรือว่าการเคลื่อนไหวของราคา เพื่อใช้ในการเป็นจุดเข้านะครับ การใช้ระบบ Triple Screen นี้มันจะไม่มีกฎการซื้อขายที่ชัดเจน นั่นหมายความว่าอะไร มันจะไม่มีการปริ้นสัญญาณ buy หรือว่าสัญญาณ sell tag ขึ้นมา เพื่อดูง่ายๆเหมือนกันที่เราใช้ indicator แล้วก็รู้เลยว่าตรงไหนควรจะซื้อตรงไหนควรจะขาย ซึ่งมันจะไม่มีการทำแบบนั้นนะครับ เราจะต้องใช้การยืนยันจาก time frame หนึ่ง ไปหาอีก time frame หนึ่ง เพื่อหาความเป็นไปได้มากที่สุดที่เราสามารถจะเข้าตรงจุดที่มีการ confirm ได้นั่นเองครับ และถึงแม้ว่าผมจะพูดว่ามันไม่มีกฎที่ตายตัว แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะใช้ความคิดของตัวเอง เพื่อใช้เป็นจุดตั้งต้นแล้วก็ทำการเข้าเทรดได้เลยนะครับ มาเข้าสู่คำถามกันเลยดีกว่าครับ แล้วเราจะทำการ buy ตอนไหนคำตอบก็คือว่าเราจะทำการเล่นในฝั่งของขา buy ต่อเมื่อกราฟได้มีการทำเทรนขาขึ้นที่เพิ่งผ่านการปรับฐานมา เหมือนว่ากำลังจะทำการกลับตัวเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ในทางกลับกันนะครับ เราก็จะทำการ sell ต่อเมื่อกราฟได้มีการทำเทรนขาลงหลังจากที่เพิ่งผ่านการปรับฐานมา และกำลังจะทำการกลับตัวอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ อาจจะงงเรามาดูในหน้างานจริงกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นก็ให้ทุกคนเปิดกราฟขึ้นมาก่อน ในที่นี้ผมเปิดไว้แล้ว ก็คือใช้ตัว ยู เอส ดี จับคู่กับ ที เอช บี นะครับ เลือก time frame ที่ยาวที่สุดที่ต้องการก่อนครับ ในที่นี้ผมทำการเลือกเป็น time frame day ก็แบบนี้เลย ต่อมาผมจะใส่ indicator ไปก่อนครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะใส่ตัว เอช เอ็ม เอ ไปแล้ว ที่ก็คือที่ผมยกตัวอย่างที่คนดูไปเลยนะครับ Input ก็ หนึ่งร้อย ก็ใส่ เอช เอ็ม เอ ไปนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้ระบุทิศทางของเทรนด์ตรงจุดนี้อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับ คุณจะใช้ indicator อะไรก็ได้ ซึ่งระบบเก่าๆเขาก็ใช้ เอ็ม เอ ซี ดี แต่ว่าผมไม่ถนัด ผมก็ถนัด เอช เอ็ม เอ มากกว่า ผมก็จะใช้ เอช เอ็ม เอ ครับ ต่อมาอีกหน้าจอหนึ่งนะครับ ให้ทุกคนเปิด time frame ไปที่ สี่ ชั่วโมงครับ ใน time frame นี้เราจะเอาไว้ดูโมเมนตัมครับ ดังนั้นผมจึงทำการเพิ่มเจ้าตัว อาร์ เอส ไอ ขึ้นมา ก็แบบนี้เลยเห็นไหม นี่คือสิ่งที่เราพยายามจะหา นั่นคือเราจะหาว่ามันจะมีจุดไหนครับที่แรงซื้อจะมีการเพิ่มมากขึ้นในช่วงเวลาหนึ่ง มันอาจจะเป็นกลุ่มคนที่ลากขึ้นไปทำกำไร อาจจะเป็นเจ้าตลาด หรืออาจจะเป็นกลุ่มคนจำนวนมากจริงๆครับ ที่มี volume โถมเข้ามามากๆ เพื่ออยากที่จะทำกำไรจากตลาดในตรงนั้น หมายความว่าอะไร ปกติเวลาที่กราฟเนี่ยทำการกลับตัวทุกคนดูใน time frame day ดีๆนะครับ มันจะยังมีคนบางกลุ่มครับ หรือว่าผู้คนบางผู้คนที่ยังเชื่อว่าราคาเนี่ยสามารถที่จะวิ่งขึ้นไปได้ต่อ หมายความว่าเขายังไม่ปักใจเชื่อว่าแรงขายเนี่ยมันจะมีมากพอ แต่วิธีการของเราคือเราจะทำการเข้าเล่นตรงจุดแบบนี้แหละครับ ถ้าเกิดว่าราคาตัดลงมาอย่างชัดเจนแบบนี้ และเราจะรอให้คนกลุ่มนี้ครับเขาดันราคาขึ้นไปก่อน และเราจึงจะทำการเข้าตรงจุดนี้ หรือเรียกพูดง่ายๆคือเกิดการ pull back ของราคานั่นเองครับ และคำถามคือทำไมผมถึงไม่มองเหมือนเขาล่ะ ว่าเขาเนี่ยจะทำการดันราคาแล้วอาจจะกลับตัวไปในทิศทางของขาขึ้น อย่างที่ผมบอกครับ เพราะผมหา direction ของเทรนใน time frame ใหญ่ไว้แล้ว ต่อให้ผมมาดูใน time frame สี่ ชั่วโมง ตัว momentum อาจจะมีการยก low ยก high มาเรื่อยนะครับ อาจจะทำ divergence มานะครับ ยก low ยก high มาเรื่อยๆ แต่ใน time frame ใหญ่ครับ มันยังคงเป็นการวิ่งในตลาดของขาลงอยู่ ดังนั้นผมจะโฟกัสที่ขาลงเท่านั้น ดังนั้นจุดตรงนี้ครับ คือจุดที่ผมจะหาว่าถ้าเกิดว่ามันจะเป็นขาลงเนี่ย จุดที่ผมจะทำการเปิดเล่นใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนั้น เจ้า อาร์ เอส ไอ ใน time frame สี่ ชั่วโมงจะต้องต่ำกว่าค่า ห้าสิบ นั่นเองครับ และนี่คือจุดที่ผมทำการเฟ้นหาอยู่ครับ หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนนะครับ ปรับ time frame ไปที่ หนึ่ง ชั่วโมงครับ โอเค ปรับไปใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงครับ ตอนนี้ผมปรับมาแล้ว หลังจากปรับมาแล้วนะครับ ผมก็เห็นว่าเฮ้ย ตอนนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงในเชิงของตัว price action เนี่ย ราคาเนี่ยมันกำลังทำอะไรอยู่ครับ อ่ะ มีใครลองนึกแล้วก็บอกผมได้ไหมครับ ถ้ามองดีๆเนี่ย เฮ้ย ราคามันทำตัว double top อยู่หรือเปล่านะครับ เห็นไหม แล้วตัว top สองเนี่ยก็ต่ำกว่า top หนึ่งด้วย ดังนั้นเนี่ยมันก็ควรน่าจะเป็นตัว double top ที่แข็งแรงหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นผมได้แบบนี้ผมก็ทำการตีเส้น neckline ขึ้นมาครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเส้น neckline ที่ผมตีตอนนี้กราฟมันวิ่งมาจุดตรงนี้แล้วนะครับ ถ้ามองดีๆนะครับ จุดตรงนี้เทรนที่วิ่งมาเนี่ยมันก็เป็นเทรนขาขึ้นอีกต่างหากเห็นไหมครับ และผมจะรอคืออะไรครับ รอจังหวะที่แท่งราคามันทะลุหรือ break เจ้าตัว trend line ลงมาได้ และในจังหวะเดียวกันครับ มันก็ทะลุ neckline ลงมาได้อีก ใน time frame หนึ่งชั่วโมงผมได้สัญญาณ confirm แบบชัดเจนแล้วว่าถ้า break ลงมาผมจะทำการเปิด sell position ตรงจุดนี้ และผมย้อนกลับมาที่ time frame สี่ชั่วโมงอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาดูว่าตรงจุดนี้เนี่ยเจ้าโมเมนตัมของผมมันอยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ หรือไม่ และผลลัพธ์ก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับโมเมนตัมก็อยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ จริงๆ ดังนั้นเมื่อครบเงื่อนไขแบบนี้ผมจึงจะทำการเปิด Sell Position ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงเมื่อปิดแท่งนี้ทันทีครับ Stop Loss โดยปกติเราจะเอาไว้ที่ตัว Swing High ที่สุดนะครับ ส่วน Take Profit Target ผมจะไม่ตั้งจนกว่าใน Time Frame Day มันจะมีการวิ่งของราคาที่ทะลุเส้น Trend Line กลับไปเป็นเทรนขาขึ้นครับ โอเค ตรงนี้ทุกคนไม่งงนะครับ ผมก็จะลากออกมาแบบนี้ครับ และหลังจากนั้นผมก็จะปล่อยให้กราฟของผมที่ผมทำการลากไว้เนี่ยมัน run ไปครับ และเราลองมาดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตรงจุดนี้นะครับถือว่ายังไม่ได้ทะลุนะครับ ผมก็จะยังไม่ปิดนะครับ ก็ปล่อยให้มัน run ไปต่อครับ ผมก็ลาก อาร์ อาร์ ออกมาแบบนี้ครับ ทุกครั้งนะครับจำไว้ว่าถ้าหากมีการทำ high ใหม่นะครับ ผมก็จะขยับตัว stop loss เนี่ยมาไว้ที่ high ใหม่เสมอ หมายความว่าถ้าเกิดว่าทันทีทันใดที่มันพุ่งกลับเข้ามากิน stop loss เนี่ย อย่างน้อยเราจะได้กำไรตรงจุดนี้ไปแล้วนั่นเองครับ และยกตัวอย่างตรงจุดนี้มันก็ปิดตัวเหนือเส้น เอช เอ็ม เอ ได้จริงๆครับ และถ้าเกิดว่าเราลองดูนะครับ จุดที่เราเริ่มทำการวางคือจุดตรงนี้เนี่ย stop loss ตรงนี้ และก็มาปิดตัวที่ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่า อาร์ อาร์ ที่เราทำได้เนี่ย เราจะรีด อาร์ อาร์ มาได้ถึง แปดจุดสาม เลยทีเดียวครับ และนี่ก็คือวิธีการเล่นแบบ Triple Screen หรือว่าการเล่นแบบ Multi Time Frame นั่นเอง วิธีการนี้ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับว่ามันเป็นวิธีการเล่นที่คนไม่ค่อยนิยมใช้คำถามคือทำไม เพราะมันทำการวิเคราะห์ค่อนข้างยุ่งยากครับ ตรงไหนผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง ปกตินะครับใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยที่ผมทำการวิเคราะห์ให้เพื่อนๆเห็นแบบนี้เนี่ยมันเป็นการวิเคราะห์เพียงแค่วิเคราะห์พื้นฐาน วิเคราะห์เบื้องต้นทุกคนนึกออกไหมครับ ซึ่งปกติแล้วทุกคนจะต้องหาจุดที่ใช้ในการทำการเข้าเนี่ยได้ดีกว่านี้ครับ ได้ดีกว่าผมที่ผมยกตัวอย่างให้ เช่น ทุกคนอาจจะเอาเรื่องของแนวรับแนวต้านมาใช้เป็นตัวพิจารณา เห็นไหมครับ สมมุติว่าผมทำการตีตัว horizontal ขึ้นมาบริเวณนี้นะครับ ถ้าเกิดราคาเนี่ยมีการทะลุลงไปได้ เห็นไหมครับ ทะลุลงไปได้เมื่อไหร่ ค่อยทำการเปิดสมมุติ หรือราคามีการทะลุตัว high break ตัว high ขึ้นไปได้ เทรนด์อาจจะมีการเปลี่ยนทิศแล้วหรือเปล่า เห็นไหมครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ทุกคนฟังเป็นเพียงวิธีการที่ simple มากๆ ดังนั้นทุกคนที่นำมาประกอบเนี่ยอาจจะใช้มากกว่า อาร์ เอส ไอ อาจจะใช้ volume profile เข้ามาประกอบ หรืออาจจะใช้การหา supply and demand zone เข้ามาประกอบด้วยก็จะดีมากๆ เพื่อใช้ในการยืนยันจุดเข้าใน time frame ที่เล็กที่สุดนั่นเองครับ ตรงนี้ทุกคนไม่งงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างแบบไวๆให้ทุกคนดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกันครับ เพื่อประกอบการเข้าใจแล้วก็เฮ้ยมันเล่นยังไงนะ ความจริงมันเล่นยังไง ผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูครับ ถ้าเพื่อนๆทุกคนดูคลิปมาจนถึงตอนนี้ ผมก็คิดว่าทุกคนอาจจะชอบคลิปนี้แล้วใช่ไหมครับ จะเป็นการรบกวนไหมครับ ถ้าเกิดผมจะขอให้ทุกคนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสักเล็กน้อยในคลิปนี้นะครับ และถ้าเกิดชอบเนื้อหาแบบนี้เนี่ย อยากจะดูเทคนิคต่างๆ แบบนี้ต่อไป ผมจะรู้ได้ครับ ถ้าเพื่อนๆทุกคนทำการกด Subscribe หรือว่ากดติดตาม มันแสดงออกถึงความสนใจในเนื้อหาแนวนี้ ผมจะได้ดันเนื้อหาแนวนี้ออกมาอย่างต่อเนื่องครับ และถ้าเกิดในคลิปนี้เนี่ยทุกคนที่ดูอยู่อยากจะแนะนำหรือว่าอยากจะบอกอะไรผม ว่าคลิปนี้มันดีแล้วหรือยังไม่ดีสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ อะไรที่มันทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถดูแล้วรู้สึกว่ามันเป็นแนวทางที่ดีกว่า ผมจะนำแนวทางนั้นเพื่อมาปรับปรุงคลิปให้มันดีขึ้นต่อๆไปในอนาคตครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผม ทุกคนลองมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งไปพร้อมๆกันนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราจะทำการเข้าเล่นต่อเมื่อราคามันมีการเปลี่ยนทิศทาง หรือว่ามันมีการทำ base แล้วก็มีการกลับตัวขึ้นมา ในที่นี้ผมดูโดยใช้ตัวเจ้า เอช เอ็ม เอ เรารู้แล้วครับว่าตอนนี้ผมจะมองในทิศทางขาขึ้นนะครับสำหรับ Time Frame Day โอเคต่อไปนะครับ ผมขอเปลี่ยนตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เปลี่ยน Time Frame Day เป็น Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงครับ พอเปลี่ยนเป็น Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงแล้วนะครับ ผมก็จะมาวิเคราะห์แล้วครับว่าเฮ้ย มันน่าจะเกิดอะไรขึ้นใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง ประกอบกับการดูใน Time Frame สี่ ชั่วโมงไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจว่าทิศทางตอนนี้มันจะเป็นขาขึ้นได้หรอ ถ้าเกิดมองตรงนี้นะครับ มันก็รู้สึกว่า มันเป็นทิศทางขาลงชัดๆเลยนะครับ หมายถึงว่าเราจะหาจุดตรงไหนที่จะมองว่ามันจะเป็นทิศทางขาขึ้น นั่นแหละครับ เราจะใช้จุดการ pullback ตรงนี้ เพื่อดูว่าถึงเวลานั้นราคามันจะทำการกลับตัวหรือไม่ พอผมปล่อยให้กราฟมันรันไปนะครับ ผมก็จะเห็นว่า เฮ้ย ตรงนี้มันอาจจะเกิด pattern ที่ผมเคยสอนไปหรือเปล่า อาจจะเกิดตัว Double Bottom หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ และเป็น Double Bottom ที่ทรงพลังด้วย เพราะอะไร เพราะว่าตัว Bottom สอง เนี่ย มีการปรับแล้วก็อยู่สูงกว่าตัว Bottom หนึ่ง ครับ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยทำการวิ่งทะลุตัว Neckline ขึ้นไปได้ ประกอบการถ้า break ตัว Trend Line ขึ้นไปได้อีก แสดงว่าทิศทางเนี่ยน่าจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นแล้วหรือเปล่า ทีนี้เราก็ลองมาดูกันครับ เราก็ปล่อยให้กราฟมันรันต่อไป ก็จะเห็นว่าเฮ้ย มันมีการวิ่งทะลุตัว Neckline กับ Trend Line ขึ้นไปจริงๆ back กลับมาใน Time Frame สี่ ชั่วโมงครับ แล้วก็ลองเปิดกราฟรันต่อไปครับ ว่าจุดที่มันทะลุขึ้นไปเนี่ย อาร์ เอส ไอ ที่ผมบอกมันอยู่เหนือ ห้าสิบ หรือไม่ อยู่เหนือ ห้าสิบ confirm ชัดเจน ดังนั้นจุดตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำการเปิด buy position เมื่อแท่งเทียนแท่งนี้ปิดทันทีครับ stop loss ก็ลากไว้ที่ swing low ประมาณนี้ แล้วก็ปล่อยให้กราฟเนี่ยมัน run ไปครับ ทีนี้ครับผม back กลับมาที่ใน time frame day เห็นไหมครับ ทุกคนผมขอเปิดตัว เอช เอ็ม เอ ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าใน time frame day นะครับ มันเกิดการ pull back จริงๆครับ เห็นไหม แล้วถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้กราฟเนี่ยมัน run ต่อไปใน time frame day นะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าราคามันก็จะวิ่งขึ้นไปแบบอย่างนี้เลยครับ เพราะอะไร เพราะว่าเทรนตรงนี้มันเป็นเทรนขาขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองครับ อันนี้ก็คือวิธีการเล่นแบบ triple screen หรือว่า multi time frame นะครับ เพื่อนๆ คนไหนสงสัยตรงไหนเนี่ย สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย วิธีการนี้ผมเป็นการจุดไอเดียเพื่อให้เพื่อนๆสามารถเอาไปต่อยอดในการเล่นรูปแบบอื่นๆได้อีกนะครับ ถ้าเกิดว่าใครคนไหนชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด sub ให้กับช่องของเราหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ